ปลายเบรกที่แล้วเราตั้งประเด็น ตั้งประเด็นว่าวงการอุตสาหกรรมอาหารทะเลเขาเกิดอาการช็อกใช่ไหม
ค่ะเขาช็อกจากเรื่องอะไรอ่ะ
ต่อไปนี้ ต่อไปนี้คือที่มาของอาการช็อก
ค่ะ
มันต้องเริ่มปักหมุดจากตรงนี้ก่อนในห้วงเวลาที่ผ่านมา มันได้เกิดปัญหาในแวดวง สัตว์น้ำในประเทศ ราคามันตกต่ำไอ้ปลาไอ้หมึกอะไรตัวนี้อะไรที่จับได้ที่เลี้ยงได้ในประเทศเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ราคามันค่อนข้างตกต่ำ
อืม ขาดทุนเหรอ
อย่าใช้คำว่าขาดทุนราคามันตกต่ำก็แล้วกัน
ค่ะ
บางตัวก็ขาดทุนบางตัวก็เสมอทุน บางตัวก็เหลือกำไรที่ค่อนข้างจะบางมากว่ากันไปก็แล้วแต่
อืม
ก็แล้วแต่ต้นทุนของแต่ละรายก็ด้วยนะ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ปัญหาก็คือว่าไอ้ที่บอกว่าราคาสัตว์น้ำในประเทศไอ้ปลาที่จับได้ไอ้ปลาหมึกที่จับได้ในประเทศ ราคามันตกต่ำเนี่ย มันก็ยังเป็นภาพคลุมๆนะว่าสินค้าสัตว์น้ำในประเทศหมวดไหนที่ราคามันตกต่ำ
อืม
และไอ้ที่มันตกต่ำสาเหตุหลักคืออะไร
ค่ะ
ถูกตีตลาดจาก ปลามาเลถูกตีตลาดจากปลาหมึก ฝั่งเมียนมา
อ๋อ ไปนำเข้าซะเป็นส่วนมากเหรอ
หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ไง
อืม
หรือราคามันตกตามฤดูกาล
อ๋อ
มันก็เหมือนผลไม้มันจะมีหน้ามันก็เหมือนมะนาวอะ
มีมากมีน้อยแล้วแต่ช่วง
แล้วแต่ช่วงมันก็แล้วแต่
ค่ะ
ซึ่ง ถ้าพูดถึงการที่จะแก้ปัญหาราคาตกต่ำมันต้อง มันต้องมันต้องมาร์กปัญหาให้มันนิ่งก่อน ตัวไหนกันแน่ที่มันตกและตกเพราะอะไร
ที่เป็นสาเหตุทำให้ตก
ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ไม่รู้ล่ะทันทีที่ ราคาสัตว์น้ำในประเทศมันตกนะนะ สมาคมการประมงแห่งประเทศไทย
อืม
สมาคมการประมงแห่งประเทศไทยเขาก็ ไปพบคุณธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วเขาก็ยื่นคำขาดกับกระทรวงเกษตร
อืม ยื่นว่า
สองคำขาดด้วยกัน
ค่ะ
มาดูกันสักนิดนึงสิครับว่ายื่นคำขาดอย่างไร
คำขาดแรกค่ะ
คำขาดแรก
เก็บค่าธรรมเนียมนำเข้าสัตว์น้ำในกลุ่มปลาหมึก และปลาที่เป็นตัวปัญหาในอัตรา สิบ บาทต่อกิโลกรัม โหเยอะนะ
ก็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 เรียกร้องให้กระทรวงเกษตรจัดเก็บค่าธรรมเนียมการนำเข้าก็คือภาษีนำเข้ารูปแบบหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
เรียกเก็บค่าธรรมเนียมการนำเข้าสัตว์น้ำในกลุ่มปลาหมึกและกลุ่มปลาที่เป็นตัวปัญหาไอ้คำว่ากลุ่มปลาที่เป็นตัวปัญหาเนี่ยมันครอบจักรวาลนะ
มีอะไรบ้างอ่ะใช่ใช่ใช่
และอัตราสิบบาทต่อกิโล คำขาดที่สอง
บังคับโรงงานผลิตอาหารทะเลให้รับซื้อสัตว์น้ำจากในประเทศก่อนนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงสมาคมการประมงเขาอ้างว่า
แก้ปัญหาราคาสัตว์น้ำมันตกต่ำไง
โอเค
อืม
โอเค ปัญหาก็คือ สัตว์น้ำในประเทศตัวไหนกลุ่มไหนที่มันตกต่ำ และสาเหตุที่มันตกต่ำเพราะอะไร
ค่ะ
จากนั้นจึงจะนำไปสู่คำตอบแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไร
อันนี้เป็นคำขาดจากสมาคมการประมงที่ยื่นไป
แต่สมาคมการประมงเขารวบเลยเขารวบเลยเขารวบแล้วเขามัดเลย
อืม
หนึ่งเก็บภาษีนำเข้าสินค้าสัตว์น้ำในกลุ่มปลาหมึกและปลาที่เป็นตัวปัญหาครอบจักรวาลจริงๆนะ
อืมอืม
สิบบาทต่อกิโล
ค่ะเยอะมากค่ะ
เยอะนะ บังคับโรงงานผลิตอาหารทะเล ซื้อสัตว์น้ำซื้อปลาซื้ออะไรต่อมีอะไรจากในประเทศก่อนไม่พอแล้วค่อยไปนำเข้าว่ากันไป โดยที่ไม่ได้แยกแยะ พูดกันตรงๆนะ
ค่ะ
ปลาที่ ที่เราจับได้ในทะเลของเราเนี่ย คุณภาพมันไม่ค่อยมีหรอก
อืม มันตัวเล็กเหรอ
ต้องเข้าใจ ไม่ใช่ต้องเข้าใจก่อนว่า เอ่อเอ่อระบบการจับปลา ของเรือประมงไทย
อืม
ในทะเลไทยนะ
ค่ะ
เขาจะจับปลาโดยอุปกรณ์ที่เรียกว่าอวนลาก
อืม
ไอ้อวนลากเนี่ยอุปกรณ์อวนลากเนี่ยมันลาก จากหน้าทะเลจากไปหมดเลยอะ แล้วรวบเยอะๆดังนั้นเวลาปลาที่มันถูกอวนลากจับขึ้นมาเนี่ยมันจะ
อ๋อ
อัด เบียดเสียดเยียดยัดถูกอัดอยู่ในอวนลาก
ถูกอัด อืม ปลาช้ำ
ปลาช้ำดังนั้นคุณภาพปลามันไม่ค่อยได้หรอก
อืม
ปลาจากอวนลากเนี่ยไม่ค่อยมีคุณภาพหรอกเพราะมันอัดมาแล้วมันก็ช้ำไปหมด
ค่ะ
สิ่งที่จะขายได้ก็คือ ปลาจากอวนลากจะถูกส่งเข้าโรงงานซูริมิ โรงงานซูริมิก็คือโรงงานที่เอาปลาเนี่ย ช้ำก็ได้ไม่เป็นไรขูดเอาเนื้อ
อ๋อ
ไปทำลูกชิ้น
อื
ไปทำ
ม
ปูอัด
เอาไปแปรรูป
ดังนี้เป็นต้น
เอาพูดง่ายๆ
ไปแปรรูปถูกไหมฮะ
อา ค่ะ
คุณจะมาวางขายเป็นปลาสวยๆให้คนกินไม่ได้เพราะว่ามันปลามันช้ำ
อืม
มันคุณขายไม่ได้หรอกถูกไหม
อืม ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นมันก็ต้องเข้าใจปัญหามันต้องเข้าใจ พื้นฐานของประมงของบ้านเราเหมือนกันโอเค
แล้วคำขาดจากสมาคมการประมงที่ยื่นไปได้รับการตอบรับไหม
คำถามก็บอกว่าบังคับให้โรงงานผลิตอาหารทะเลต้องรับซื้อสัตว์น้ำจากในประเทศก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่รู้สิอ่ะตั้งไว้ก่อนนะตั้งไว้ก่อนมันจะ work ไม่ work เรื่องนี้ถูกนำเข้า ที่ประชุม ถูกนำเข้าที่ประชุม
คณะกรรมการแก้ไขปัญหาประมงทะเลใช่ไหม
คณะกรรมการแก้ไขปัญหาราคาโอเค น่าจะสองคณะหรือหรือคณะเดียวแล้วคนละชื่อผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร
ค่ะ
ของคนชื่ออะไรนะ
ประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาประมงทะเล
โอเค
อืม
แต่อีกชื่อหนึ่งก็คือแก้ปัญหาราคาปลามันตกต่ำนี่แหละ
อืม
ชื่อไหนก็ช่างมันเถอะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าผู้กองธรรมนัสแกนั่งหัวโต๊ะ
ถูกนำเข้าไปพูดคุยอ่า
ผลที่ตามมาก็ผลที่ตามมาก็คือมติจากคณะกรรมการชุดดังว่านั้นให้มีการเรียกเก็บ ค่าธรรมเนียมการนำเข้าสัตว์น้ำ
อืม
ตามข้อเรียกร้องของสมาคมการประมง
ค่ะ แล้วเคาะเป็นตัวเลขออกมาเลยไหมอะว่าค่าธรรมเนียมนี้จะเก็บเท่าไหร่อะไรยังไง
สิ่งที่เขายังไม่กล้าทำก็คือ ออกกฎเหล็กบังคับโรงงานผลิตอาหารทะเลคุณต้องซื้อสัตว์น้ำจากในประเทศก่อน
อืม
จากนั้นไม่พอจากนั้นจึงนำเข้าจากต่างประเทศ อันเนี้ยตรงเนี้ยเขาไม่กล้าบังคับเพราะเขารู้ข้อจำกัด
ค่ะ อืม
บางครั้งปลาไทยเนี่ยคุณภาพมันไม่ได้ไงมันมันมันก็พูดยากหรือบางอย่างเนี่ย ในไทยมันไม่มีปลาชนิดนั้น
อืม ก็ต้องไปนำเข้า
เอ้าโอเคโรงงานผลิตปลาทูน่ากระป๋องส่งออกเนี่ย
อืม
ทะเลไทยมันไม่มีปลาทูน่า
ค่ะ
มันมันก็ต้องนำเข้า
ต้องนำเข้าอืม
แล้วคุณจะบังคับอะไรเขาอะ
อืม
หรือโรงงานผลิตปลากระป๋อง ที่เป็นปลากระป๋องเกรดมวลชนนะ
ค่ะ
ใช้คำว่าเกรดมวลชนนะอย่างเช่นปลาสดีน
อืม
ปลาแมคเคอเรลก็ต้องนำเข้าป่ะ
ค่ะ
โอเคต้งตั้งนี้ไว้ก่อนนะเขาไม่กล้าบังคับข้อนี้แต่เขาตอบโจทย์ให้กับสมาคมการประมงแค่ข้อเดียวก็คือ
เพัราะบ้านเรามันไม่มี จัดเก็บค่าธรรมเนียม
อืม อืมคำว่าปลาที่เป็นตัวปัญหานี่มันครอบจักรวาลนะ
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาจึงกลายเป็น ตารางดังต่อไปนี้เอาขึ้นจอเลย
ค่ะ
จึงกลายเป็นตารางดังต่อไปนี้ วงการผลิตอาหารทะเลก็ช็อกกันเป็นแถว เรียกเก็บค่าตง
ค่าตกนำเข้าวัตถุดิบ
หรือภาษีนำเข้าหรือธรรมเนียมการนำเข้ามันก็คือมันก็คือค่าตงนี่แหละ เรียกเก็บค่าตงนำเข้าวัตถุดิบของโรงงานผลิตอาหารทะเล
ค่ะ
ดูกันไปเลยนะ รายการที่หนึ่งนะ
พ่อแม่พันธุ์กุ้งทะเล สาม ชนิดค่ะ
เอามาเพื่อเพาะขยายต่อไง
เพราะฉะนั้นต้องมีชีวิตละ <laughs> ไม่ใช่ซากสัตว์
มันต้องมีชีวิต
ค่ะ
เขาจะเรียกเก็บค่าตง ตัวละ
หนึ่งบาท
ผมก็งงนะนำเข้าพ่อแม่พันธุ์กุ้งทะเลสามชนิดเอามาเพื่อเป็นหัวเชื้อเอามาเพื่อเป็นสารตั้งต้น
ค่ะ
ของธุรกิจเพาะเลี้ยง กุ้งในประเทศไทยนะ ยังไปเก็บค่าตงเขาอีกผมก็ไม่เข้าใจหนึ่งบาทต่อตัว
ใช่
กุ้งก้ามกรามแน่นอนถ้านำเข้ากุ้งก้ามกรามแน่นอนมันมันต้องตายแล้ว
ค่ะ ก็เป็นซากสัตว์
เรียกเก็บ
หนึ่งบาทต่อกิโลกรัม
เรียกเก็บหนึ่งบาทต่อกิโลนะ
ใช่ค่ะ
ปลาหมึกมีทั้งที่นำเข้าเป็น
ตายแล้วกับมีชีวิต
ที่ตายแล้วและมีชีวิตถ้าถ้าตายแล้วเขาเรียกเก็บค่าตงเท่าไหร่
ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม
และถ้า ปลาหมึกเป็นๆที่ยังมีชีวิตล่ะ
ปลาหมึกสดเลยใช่ไหมยังมีชีวิตอยู่ หนึ่งบาทต่อตัว
อืม ถ้าเป็นปลากระพงขาว ปลาเก๋าถ้านำเข้า
หนึ่งบาทต่อกิโลกรัม
ตัว หนึ่งบาทต่อกิโล
ใช่
ถ้าเป็นปลาอื่นๆอีกมากมายไม่ได้ไม่ได้ระบุชนิดนะนะ
ใช่ค่ะ
เขาเก็บกิโลละเท่าไหร่
ห้าสิบ สตางค์
ถ้าเป็นปลาทูน่าล่ะ
ยี่สิบห้า สตางค์
โอเคดังนั้นแมคเคอเรลกับซาร์ดีนก็คงอยู่ในกลุ่ม ปลาอื่นๆอีกมากมายที่เรียกเก็บค่าตงห้าสิบสตางค์แต่ทูน่าสลึงหนึ่ง
ค่ะ
ปลาเป็ด
ห้าสตางค์
ปลาเป็ด ก็คือปลาเล็กปลาน้อยเอามาทำปลาป่นเลี้ยงสัตว์นั่นแหละก็ยังไปเก็บเขาก
อืมเป็นซากสัตว์อืม
ิโลละห้าสตางค์
ค่ะ
อืมเอากันเข้าไปเอากันเข้าไปประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเรามีการนำเข้าปลาทูน่าปีละแปดแสนตันนะ
โอ้เยอะมากนะคะ
ก็บ้านเราไม่มีอ่ะ
อืม
อย่าลืมนะประเทศไทยเป็นผู้ผลิต ปลาทูน่ากระป๋องส่งออกติดติดอันดับโลกนะ
อืม
ติดอันดับโลกนะ
ค่ะ
ติดอันดับโลกนะเราพึ่งพารายได้จากการส่งออกดังนั้นเราต้องดูแล โรงงานอุตสาหกรรมผลิตปลาทูน่ากระป๋องส่งออกใช่ไหม
ค่ะ
แต่อยู่ๆด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบไปเรียกเก็บค่าตงเขา กิโลละสลึงหนึ่งแต่ปีละแปดแสนตันคำนวณแล้วภาระจะเพิ่มขึ้น ไอ้ไอ้เจ้าค่าตงนะปีละสี่ร้อยล้านบาท
โอ้ เยอะค่ะเยอะค่ะ
เยอะป่ะ เยอะนะ
เยอะ
เยอะนะ
อืม
เยอะนะ โอเค โอเคไปดูอีกหมวดหนึ่งก็ได้ไอ้กลุ่มปลาอื่นๆที่เขาเรียกเก็บค่าตงกิโลละห้าสิบสตางค์นะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย โรงงานซูริมิในประเทศไทยนะ เกรดที่เขาจะส่งออกนะเกรดที่จะส่งออกนะ
ต้องเป็นแบบไหน
มันจะต้องเป็นปลาที่ดีหน่อย
อืม
เขาก็จะอาศัยปลาจากอิหร่าน ดังนี้เป็นต้น
อืมค่ะ
ดังนี้เป็นต้น แต่เขาก็ซื้อปลาไทยด้วยนี่แหละ
ค่ะ
เขาก็ซื้อปลาไทยด้วยนี่แหละ แต่เขาก็ต้องนำเข้ามาสมทบเพราะมันไม่พอ และและบางอย่างคุณภาพปลาไทยมันก็ไม่ได้
ค่ะ
ปลาในกลุ่มซูริมินะที่ส่งเข้าโรงงานซูริมินะปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเขานำเข้า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตันนะ
อืม ที่บอกว่าเอาไปทำปูอัดลูกชิ้นเนี่ยนะ
ถ้าคุณเก็บค่าตรงตรงนี้ แปดร้อยห้าสิบล้านบาทเลยนะภาระที่เกิดขึ้นนะอันนี้คือตัวอย่าง
ค่ะ
แต่มันมันก็มีข้อคิดนะถ้าคุณไปเรียกเก็บค่าตรงจากการนำเข้าวัตถุดิบ โอเคโรงงานอาหารทะเลเขาก็หันมากดราคารับซื้อ แล้วมันจะช่วยราคาในประเทศตรงไหนยังนึกไม่ออก
มันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดหรือเปล่า
คุณคุณคิดว่า คุณคิดว่าเขาจะแบกรับภาระไว้เองหรือเปล่าล่ะ
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไม่รู้สิไอ้เรื่องนี้มันต้องคิดกันเยอะนะ
มันอาจจะย้อนกลับมากระทบต่อทางผู้บริโภคได้ ท้ายที่สุดแล้ว
เชื่อไหมครับคนในแวดวงอุตสาหกรรมอาหารทะเลเนี่ยเขาไม่กล้าให้สัมภาษณ์
ค่ะ หรอ
เขากลัวผู้กองธรรมนัส
อืม
ต้องยอมรับนะผู้กองธรรมนัส รังสีแก แรงเหลือเกินแรงจนกระทั่งผู้ประกอบการเขาไม่กล้าแสดงความเห็นกันสักเท่าไหร่ <laughs>
ค่ะ